เฮ้ยไอ้เฮียกูว่า Ubisoft ของจริงว่ะเตรียมซื้อหุ้นเลยรอช้อนเลย
เออเดี๋ยวกูขายขาย ขายบ้านซื้อเลย
เฮีย
กูกูเตรียมกูเตรียมขายคอมซื้อละตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ Ubisoft มีอะไรเกิดขึ้น
หุ้นร่วง
ร่วงเนี่ย
ล่วงอีกแล้วอ่ะล่วงไปจะเพิ่งมีข่าวว่าล่วงอีกแล้วเหรอ
ลวงลวงเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยว
เดี๋ยว
Tencent ซ้อนเนี่ยช้อน
กูรอ
เดี๋ยวกู overtake เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นเศรษฐีละ
ไอ้เหี้ย
เทคโอเวอร์
กูซื้อซื้อหุ้นสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย
ซื้อซื้อเสร็จบริษัทล้มละลาย
ไอ้เหี้ยไม่ไม่สรุปสรุป Tencent ก็ไม่ซื้อไอ้เหี้ยล้มละลาย
ลมละลายหมด
ซื้อเลย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยหุ้นลมไอ้สัตว์หาย
<coughs> เจอสวีทเบอะไรนะสวีทบอยสวีทเบบี้ไปเหรอ
ไปเห็นคลิปมาคือเขาอะเลือกรับสมัครคนจาก จากเพศมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ พอรับเป็นโควต้าแล้วแบบว่ามันก็สัมพันธ์กันพอดีนะคือเกม Ubisoft เริ่มเหี้ยขึ้นในแบบ
ในในปีนั้น
ในในช่วงนั้นพอดีอะ
Ubisoft นี่ทำอะไรบ้างนะ Far Cry
Far Cry
ว่าใคร
อืมมัน
หลักๆเลย Far Cry
Assassin ไง
เนี่ยจริงๆ
Division Rainbow Six
ไบอาเป็นตัวละครที่แบบว่ากูชอบมากเลยทั้งเท้าเซ็กซี่
แต่มึงไปฟาร์มนะ
ทั้งจักแร้ เงียนสุด
มากับกูไม่อันตีมึงอะ
ๆเออ
มึง
กูไปกับมึงดีกว่า
พี่บวกแล้วพี่
What's up, walkers?
ล็อกขา
โอเค
ลองไอ้มันโล
โดน
วาร์ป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  ส่ง slow ไปให้
โอ้ยโดนอีกไหมไอ้เหี้ยมา
ไม่ตายพี่แต่
ติดตายนั่นแหละไม่ถึงเหี้ยถ้าถึง
หายหายระวังพี่ระวังเราอยู่นี่
วิ่งมาแล้ว
ลิเลีย ลิเลียเอาเอาลิฟลิเลียลิฟ
เกมผมไม่ไหวพี่เกม
เฮ้ยชิบหายแล้วไงอยู่นี่ไป
วิ่งมาแล้วโดน
slow
อยู่นี่ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่มีอาร์มีทุกอย่าง
กลับเลย
โอเคโอเคไม่เป็นไรได้ได้ได้
พี่กูสมัยโดนอยู่นี่เหรอวะนะนี่นี่มันของที่พี่เกมให้ผมออกนักออกหนานี่หว่า
อืม ได้ damage ที่สามดูดูพลังโจมตีมันดิสองร้อยอะไรเหี้ย เกินไอ้เหี้ย
เกมอย่าไปกวน
เดี๋ยวปล่อยลิฟต์ ล่าง
If you want to go, then you go to hill and go down.
work ไหม ล่างมันใกล้แตก แล้วต้องลิฟต์กลางอ่ะ
Why you get Are you crazy?
โยโยโยอยู่ล่างโย
ดันกลางมัน
You fucking
ขอบใจ
ดันกลางมันดันกลางดีกว่า
paranoid. You are fucking, you are fucking. You fucking fucking you bloody. You
เพราะ
ต่อ
bloody, you bloody.
กูกูกลัวเชนมาด้วย ไม่ใช่อะไรให้ไป
Bastard bitch. You fuck you, fuck you.
คิดเล่นแบบ
Bloody fuck you bloody.
อู้ อะไรบินมาเต็ม
โดน
Fucking mother bloody fuck bitch.
เอ อน้องน้อง
Bitch, you bloody fuck you, you.
ชาร์จชาร์จ เรา
Fucking bloody bastard.
เออไอ้เหี้ยมันโคตรแรงเลยสัตว์คิดดีนะ
Bench you bloody. Branch of you. You bloody.
อยากเลือดเต็มหลอด
ลีเลียเอาบูอยู่
ลูลู ลูลูแฟต
ไหวปะ ผมอยากไปนี่วะ
ไหนวะพี่
ผมไม่ไปแล้วกันนะ
เกตลีนอยู่นี่อะ
ไอ้เหี้ยพี่ชี้ก็ให้ก็ได้
เฮ้ยคุ้มคุ้มพี่คิพี่คิได้คุ้ม
ขอจริง
เออกูเดินเดินมาเตะทีเดียว
อยู่นี่
พี่เกมผมช่วยพามพี่เกมผมช่วยพามพี่จะได้รีบกลับบ้าน
ได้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 
<laughs>
เฮียระเบิดตายเกลี้ยงเลยเมื่อกี้
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
เฮียตายเกลี้ยงเลยเมื่อกี้
มันเอาบาลอนกันอยู่
บอลลอน
บาลอนเหรอ
เออบาลอนมันตีอยู่
ใครมีบอร์ดไหมอ่ะ เฮียไกลสุดตรงนี้
ไปไปไป
ไป
ไปไปไปเข้าเลยเข้าเข้า
กูกูกูเดี๋ยวกูเปิดบทบอสแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกตลินได้
เบียร์
ไปไหน เฮียแม่ง
ไม่ตายได้ไงวะ
มาดิวะ
อ้าว ติด
เอาพี่
มึงจับแม่งได้กูเอาเลยแหละไอ้ไอ้พวกนั้นอ่ะ
เชนมาวะ
อืม
อืม โอ้โห
เชนอันติไปแล้วนะ
ครับ เฮ้ยทำไมไฟไฟไม่เป็นกูอยู่
ยอมยอมแตกถ้ามึงดิ้นเนี่ยไม่
ปอมบนแตก
ป้อมกันไม่ไหวหรอก ทำไมมีใครมาช่วยอ่ะ
สับมิเนียนเอาเลื่อน
เอาไอ้เหี้ยกูจะยิงไปข้างหลัง
เฮ้ยบาบาบา ไหนเจอ ชนะละ
กูหนีกูหนี
มามาหนีเหี้ยแล้วหนีไม่หนี
เนี่ย เอาวะเกมพาผ้ากันคือของ
หนีด้วย
ไม่หนีน้อง
อันนี้คือโจมตีแบบ auto เฉยๆใช่ไหมแบบปกติ
ใช่
ตอนนั้นจนตีห้าร้อย มองมัน
โอ้โห อ๋อ เลยโอ้โห
อุ้ย
อืมอดใช้เนี่ย
รู้รู้หาย
นี่ก็พอๆกันไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เกมพี่เกม
เจลินซูมนะ ถอยนะโดนนะตายคู่นะ
โดนมังกรนะไอ้เหี้ย
ตายคู่นะบอกกันเลย
ตาย
เรียบร้อย พี่เกมหนึ่งตายแล้วพี่เกมสองก็ตาย
โอ้
มัน เอ ที เค ห้าร้อยอ่ะติดคีทีก็พันหนึ่งอ่ะ
ให้มันออกไป ดูจังหวะพี่กีหรือเปล่า รอบ
ไม่มีทีพี